คุณผู้ชมครับ หลังจากก่อนหน้านี้เมืองทองทีวีของเราได้อัพสกู๊ปการแถลงข่าวความพร้อมของฟุตบอล เอ ซี แอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกระหว่างสโมสรบริสเบนโรกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเราฟังทางฝั่งของกุนซือทศตวรรณศรีปานและกัปตันมุ้ยธีรศิลป์แดงดาไปแล้วนะครับ วันนี้เมืองทองทีวีของเราก็มีบทสัมภาษณ์ของทางฝั่งบริสเบนโรมาฝากด้วยล่ะครับ เริ่มต้นกันที่ จอห์นอลอยซี่อดีตนัก
Yeah, look, we've um, we've got a,
เตะ ชื่อดังของออสเตรเลียและปัจจุบันนี้ก็
a few players that are touch and go for tomorrow night, but that decision won't be made until tomorrow.
เป็นเฮดโค้ช ให้กับสโมสร บริสเบนโร เจ้าตัวก็กล่าวว่าไม่ได้คิดว่าเกมนี้ จะเป็นเกมง่ายของบริสเบนนะครับเพราะว่าพวก
See how they pull up today. A few of them trained this morning and uh,
เขาก็ได้ศึกษาฟุตบอลไทยมาเป็น อย่างดีเอส
a few didn't. They did a little bit inside,
ซี จีเมืองทองยูไนเต็ดมีนักเตะทีมชาติหลายต่อหลายคน
um, but there won't be a decision made until until tomorrow.
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเล่น ด้วยกันมาตลอดและแน่นอนว่าพวกเขาจะ
But Jack
ต้องมีทีมเวิร์กที่ดี
Jack will be back. Jack uh, trained, felt good.
ส่วนการที่จะจับตามองนักเตะ เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ดคนไหนเป็นพิเศษ
Um, he was going to see the, the, the doctor today to see
นั้น ทางกุนซือจอห์นอลอยซี่ก็ได้กล่าว ว่า
it's definitely broken, but depending where.
นักเตะ ของเอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ดทุกๆคนมี เทคนิคที่ดีการครองบอลที่
Um, but you know,
ดี
I can't speak highly enough of,
แต่อย่างไร ก็ตามธีรศิลป์แดงดา คือนักเตะที่อันตรายมากๆเพราะว่าธีรศิลป์นั้น
of Matt, um, you know, considering what he had to deal with and how he played through the game.
มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมไปกับบอลได้ ดีและมีประสบการณ์ในการเล่นลาลีกาของ
And so
สเปน
I would have to really wrestle him
เขาคือผู้ เล่นที่ทางบริสเบนจะเผลอไม่ได้นะ
away <laughs> from playing.
ครับ
And, and I have to make a decision to,
นอกจากนั้น ผู้เล่นหมายเลข สิบ แปด ก็คือชนาธิป
to see if it's gonna, you know, cause any more damage along with the our
สงกระสินก็เป็น นักเตะที่มีเทคนิคเยี่ยม และสร้างความ แตกต่างของเกม ได้
medical staff. But if it doesn't, then
รวมไปถึงซิสโก้ เป็นนัก เตะที่มีประสบการณ์
you know, we'll make a decision on loading with, with Matty.
สูงในลีกยุโรปก็ถือว่าเป็นอีก
But
หนึ่ง คนที่เรา
I know Matty will put his hand up.
จะต้องไม่ให้เขา
He'll want to play.
ครองบอลง่ายๆครับ
Unlucky for the club when, you know, um, you know, you got your two comps now, and, uh, you know, all of a sudden there's about six injuries.
You know, we, we,
ส่วนทาง ฝั่งผู้ เล่นจัสนอตนะครับ
recover well. Um, we look after ourselves here, so we've got a great culture,
กองหลังของ บริสเบนรอที่มาแถลงข่าวแทน กัปตัน ทีมก็ได้เปิด
and um, you know, that's pretty much what we lived through
เผยว่ามันเป็นเกมที่ยากเสมอไม่ว่าจะเจอ
um,
ใคร แต่ปีนี้
last season, this season, and obviously
เราเองก็มีผลงานที่ น่าพอใจนะครับ
um, for next season. So,
และก็หวังว่าบ ริสเบนจะ
um, yeah, there's no real secret to it, just hard work.
เอาชนะเอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดให้ได้ในเกมวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ
We do a handshake, yeah. Yeah,
I should ask about it. Maybe it's Australia.
Yeah.